สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมารายงานราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ล่าสุดประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อย ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประจำวันที่ สาม ตุลาคม หกหก ข้าวเปลือกชนิดที่หนึ่งได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่สองได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่สามได้แก่ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตันค่ะ ข้าวเปลือกชนิดสุดท้ายได้แก่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน โชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ